ที่จริงแล้วความทุกข์ทางใจนะที่หลวงพ่อเห็นนะ มันมาจากความคิดทั้งนั้นแหละ ความทุกข์ทางใจมาจากความคิดทั้งนั้นแหละ ยกเว้นในขั้นสุดท้ายนะ ขั้นสุดท้ายตัวจิตตัวใจนะคือตัวทุกข์ แต่ถ้ายังไม่ถึงจุดสุดท้ายนั่นนะ เราก็จะเห็นเลยว่ามันทุกข์เพราะคิดนั่นแหละ คิดเรื่องนี้ก็ทุกข์คิดเรื่องนี้เสียใจคิดเรื่องนี้น้อยใจคิดเรื่องนี้โกรธ คิดเรื่องนี้โลภอะไรนะ ตามหลังความคิดมาทั้งนั้นนะ ความคิดถึงชื่อว่าเป็นมารเรียกว่าอภิสังขารมาร มีกิเลสอยู่เบื้องหลังมีกิเลสมารอภิสังขารมารก็ทำงานได้ ขันธมาร ขันธ์นี่ก็กลายเป็นเครื่องมือของมารไม่ใช่เครื่องมือของพระ ทำงานไปสนองกิเลสมันเป็นขันธมารไป เนี่ยค่อยๆดูค่อยๆฝึกนะสังเกตจิตใจเรา ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะหลวงพ่อเคยเจอท่าน หลวงพ่อเกษม เกษมเขมโกนะ ท่านสอนบอกว่าคิดดีก็ใจเย็นคิดไม่เป็นจะเย็นสบาย คิดดีก็ใจเย็น เวลาเราคิดอะไรทางบวกอ่ะจิตใจมันร่มเย็นนะคิดไปทางลบนะ จิตใจก็เร่าร้อนมันอยู่ที่ความคิดเรานะ คิดไม่เป็นจะเย็นสบายเย็นสบายก็คือพระนิพพานเป็นความเย็นความดับ หมดความร้อนนะ คิดไม่เป็นคิดยังไงคิดไม่เป็น คิดแล้วไม่เป็นตัวเป็นตน นะไม่คิดเราก็มีตัวกูของกูอะไรขึ้นมา คิดไม่เป็นหมายถึงว่าคิดไม่เป็นตัวเป็นตน ไม่เป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นเขา สักแต่ว่าความคิดสักแต่ว่าเห็นขันธ์มันทำงานไป เนี่ยคิดไม่เป็นแล้วจะเย็นสบาย ไม่ได้แปลว่าไม่คิดนะ ไม่ใช่แปลว่าไม่คิดจิตมีหน้าที่คิดยังไงมันก็คิด แต่คิดแล้วมันไม่เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา มันก็สบาย เย็นสบาย คิดดีก็ใจเย็นคิดไม่เป็นก็เย็นสบาย เนี่ยเพราะฉะนั้นความคิดเราเนี่ยตัวร้ายที่สุดเลยนะ โดยเฉพาะเวลาอยู่คนเดียว คนโบราณท่านสอนดีนะท่านสอนบอกว่า อยู่ท่ามกลางอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่ท่ามกลางหมู่มิตรให้ระวังวาจา ก็ต้องระวัง เราคอยรู้เท่าทันความคิดของตัวเองไว้ อย่างมันจะคิด ท้อแท้คิดโมโหนะมีโควิดระบาดแล้วโมโหนะคิดในทางไม่ดีตลอดเนี่ย ถามว่าโควิดมันจะหายไปจากโลกไหมมันไม่หายหรอกนะ มันโง่เปล่าๆมันทุกข์เปล่าๆแล้ว งั้นเราก็ระมัดระวังเวลาคิดไม่คิดไปด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา คิดไปด้วยเหตุด้วยผลด้วยความมีสติด้วยความมีสมาธิ